สวัสดีครับ ผมอาร์มนะครับ วันนี้นะครับจะพาทุกคนมาดูเงินตราโบราณหรือเงินพดด้วงสมัยกรุงรัตนโกสินทร์ครับ จริงๆพดด้วงในประเทศไทยนะครับ มีมาตั้งแต่ยุคสุโขทัยนะครับ ยุคอยุธยา กรุงธนบุรี และกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ พดด้วงที่ใช้หมุนเวียนในสมัยกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ จะมีอยู่ 4 รัชกาลนะครับ รัชกาลที่1นะครับ จะเป็นพดด้วงตาอุณาโลมครับ จะมีการตอกตาอยู่ 2 ตำแหน่งนะครับ ตำแหน่งล่างนะครับ จะเป็นตาอุณาโลมนะครับ เป็นตาประจำรัชกาลที่1นะครับ ส่วนตำแหน่งบนนะครับ จะเป็นตาพระแสงจักรนะครับ เป็นตาประจำแผ่นดินนะครับ ต่อมาเป็นรัชกาลที่2นะครับ จะเป็นตาครุฑนะครับ พดด้วงรัชกาลที่2นะครับ จะตอกตาด้านล่างเป็นตาครุฑนะครับ เป็นตาประจำรัชกาลที่2นะครับ ส่วนด้านบนจะตอกตาพระแสงจักรนะครับ เป็นตาประจำแผ่นดินเช่นกันครับ ต่อมารัชกาลที่3นะครับ จะเป็นตาปราสาทนะครับ ด้านล่างของพดด้วงนะครับ จะตอกตาปราสาทไว้นะครับ เป็นตาประจำรัชกาลที่3นะครับ ส่วนด้านบนจะตอกตาพระแสงจักรนะครับ เป็นตาประจำแผ่นดินเช่นกันครับ และพดด้วงรุ่นสุดท้ายของกรุงรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นพดด้วงรัชกาลที่4นะครับ พดด้วงตามงกุฎนะครับ ด้านล่างจะตอกตามงกุฎแบบนี้นะครับ เป็นตาประจำรัชกาลที่4นะครับ ส่วนด้านบนจะตอกตาพระแสงจักรเป็นตาประจำแผ่นดินเช่นกันครับ ต่อจากนั้นนะครับ เริ่มมีการใช้เหรียญมาถึงปัจจุบันนี้นะครับ เนื่องจากกระบวนการผลิตง่ายกว่านะครับ ไวกว่าครับ และผลิตได้เยอะกว่านะครับ สมัยนั้นนะครับพดด้วงจะใช้แร่เงินมาตีเป็นก้อนด้วยฝีมือของช่างหลวงนะครับ แล้วตอกตาลงไปนะครับ พดด้วงนะครับ จะมีขนาดเฟื้อง ขนาดสลึง ขนาดกึ่งบาท ขนาด1บาท แล้วแต่ละราชการนะครับ ส่วนด้านหน้านี้นะครับ จะเป็นขนาด1บาทนะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่15 กรัมโดยประมาณนะครับ บ้านใครมีแบบนี้นะครับ ผมรับซื้อหลายร้อยถึงหลายหลายพันนะครับ ขึ้นอยู่กับความชัดของตาและสภาพพดด้วงนะครับ ส่วนบ้านใครมีธนบัตรไทยเก่า เหรียญไทยเก่า เงินต่างประเทศโบราณ พระเครื่อง พระบูชา ใครอยากขาย แอดไลน์หรือโทรมาเบอร์นี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ